เจกแจกไพ่ เกมแรก ป๊อกเด้งเอาเฉพาะไพ่บนมือไม่ต้องสู้
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ สับเหี้ยละเอียดขนาดนี้
พวกมึงรอดแล้วไปกันได้ กูบอด
บอดกินไป
มีไพ่อะไรต่างกับบอดอีกเหรอ
นี่ไพ่เหี้ยอะไรนะมีโจงสองตัวเนี่ยฮะ บ้าเปล่า ลอกแล้วลอกกูไม่เอาแจกใหม่
ทำไมไม่คิดว่ากูจะชนะมันบ้างอะ
ทำอย่างนั้นไม่ได้การเป็นนักเล่นนะมันต้องมีจรรยาบรรณ ใช่ไหม เองจะมาโมเมม่อมแม่มอย่างเงี้ยมันไม่ถูกหลักไอ้สองให้เด็กแจกใหม่
เจ๊กแจกไพ่ใหม่
เฮ้ย มันอยู่คนเดียวอ่ะของกูไม่มากไม่น้อยหรอกเว้ย ป๊อกแปดสองเด้ง <laughs> หวังว่าเองคงไม่ฟุกป๊อกเก้านะ
แต่กูฟุก ป๊อกเก้าสองเด้ง ต่อไปป๊อกเกอร์ แจกทีเดียวให้หมดไปเลย
ใจเย็นนะเพื่อนโป๊กเกอร์กูถนัด มันอ่านหน้ากูไม่ออกหรอก
มันอ่านหน้ามึงไม่ออกแต่มันอ่านไพ่มึงออก
ไว้คู่สาม
<laughs> หมด
อ้าวไอ้สัสหัวเราะอย่างกับไพ่ดี
ไพ่กูเลวกว่ามึงอีกแหมถ้ามีสามมาหากูนะกูตองเลย
นะ
คู่แม่ม สองคู่ ไอ้เจ๊กมึงทำไพ่เหรอ
ไม่ได้ทำ เฮ้ยสองไพ่ลูกน้องมึงก็เป็นคนแจกอะ แล้วบนมือกูมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย
กูไม่ได้หมายความถึงไพ่บนมือมึงกูหมายความถึงไพ่บนมือกู
Royal Straight Flush
อุ้ยอุ้ย
มึงพูดใครอ่ะ
กูพวกมึงนี่แหละ มึงจะเคยเห็นไหมแบบเนี้ย สุดยอด
พวกมึงเหลืออีกเกมเดียว
ว้ายทำไมไวจัง
ไปเก้าเก
เล่นสีหรือเปล่า
ไม่เล่น
โอ้โหแม่งเก้าแต้มมีสีด้วยโอ้โหงี้ใช้อะไรไม่ได้เลยเฮ้ย